เปิดภาพมากับบรรยากาศโถงอาคารผู้โดยสารขาออกสนามบินสุวรรณภูมิวันนี้นะครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูโถงอาคารผู้โดยสารขาออกด้านในหลังผ่านตมไปดูกันครับ บรรยากาศด้านหลัง Passport Control นะครับของ Main Terminal นะครับทุกคนวันนี้เราจะไปอัปเดตผู้โดยสารที่เดินทางที่โถงอาคารผู้โดยสารขาออกกันนะฮะ ไปเส้นไหนกันดีทุกคนวันนี้ เนื่องจากที่ผ่านมาเราเดินทางไปเส้น gate อี เอฟ จี กันแล้วฝั่งทิศตะวันตกนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทางทิศตะวันออกบ้างคือ gate E เออ gate C Cat แมวนะด้านนี้นะครับมีอยู่ gate เดียวนะของ International Flight นะครับทำไปเล่นนะครับ Gucci หลุยส์วิตตองนะครับได้รับความนิยมเหมือนเดิมนะครับกับจำนวนผู้โดยสารที่เดินอยู่ในโถงนะครับหลังผ่านตมมาแบบนี้ทุกคน เยอะใช้ได้เลยฮะ อุ้ยตอนนี้เหมือนร้าน Dior เขาปรับปรุงใหม่ทุกคน สีขาว สวยเลยอยู่เวิ้งตรงกลางนะครับก่อนจะถึง บริเวณห้องน้ำอยู่กลางโถงฝั่งทิศตะวันออกครับในเวิ้งทางเดินตรงกลางส่วนใหญ่คนที่นี่จะเรียกว่าเวิ้งบูติกนะทุกคนซึ่งก็จะมีร้านแบรนด์เนมต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่โซนที่เราผ่านมาซ้ายมือจะเป็นเวิ้งของนาฬิกาซะมากกว่านะครับ Bottega Fendi นะครับ Ferragamo Balmain Coach นะครับอยู่ในเวิ้งนี้นะครับฝั่งทิศตะวันออกนะฮะแต่จริงๆเวิ้งหลักๆที่ได้รับความนิยมนะครับก็คือเวิ้งของ Perfume and Cosmetics นะครับซึ่งจะมีอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะอยู่ตรงข้ามกับ ร้านขายอาหารนะครับขนมนะครับของฝากของไทยทุกคนเอาดีๆนะ ผู้โดยสารเยอะอยู่เด้อ มีโปรโมชั่นอยู่เพียบนะครับมาแวะเดินทางก่อนที่จะ เดินทางออกกันได้อุ้ยทุกคนยาดมยาอมยาหม่องเพียบฮะ ผมพูดเลยนะครับว่าฝั่งทิศตะวันออกทางด้านนี้นะครับจะมีอยู่ gate เดียวก็คือ gate C Cat Mail นะครับที่เป็น International Departure Gate นะครับส่วน A และ B ที่อยู่ฝั่งเดียวกันจะเป็น Domestic Domestic ส่วนใหญ่นะฮะดังนั้นจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางออกทางฝั่งทิศตะวันออกก็จะมีน้อยกว่า ทางฝั่งทิศตะวันตกครับ ถ้ามองลงจากชั้นขาออกนะครับลงไปข้างล่างบริเวณนี้น่าจะเป็นประมาณชั้นสามนะ gate ขาออกคือ ดี หนึ่ง เอ กับ ดี หนึ่ง นะทุกคนจะมีร้านใหม่มากำลังติดตั้งนะ ชื่อร้านอะไรอะบลูปะสักอย่างอะ <laughs> บลูสักอย่างนะเดี๋ยวเดินลงไปดูครับสำหรับใครที่จะเดินทางออกนะครับ International Departure Gate ของ Concourse B หรือ Gate D นะครับทุกคนให้ลงไปชั้นล่างตรงนี้ได้เลยครับจะมีทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งที่ตะวันออกด้านนี้นะครับก่อนที่เราจะไปถึง Pick Up Counter นะครับเดินลงได้เลยส่วนฝั่งทิศตะวันตกด้านนู้นก็มีเหมือนกันนะครับร้านอยู่ตรงนี้เองฮะลงมาได้เลื่อนแป๊บหนึ่งก็ถึงเลย จริงๆ บริเวณชั้น สาม นะครับ จะเป็นพื้นที่ของเลาส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลาส์อิสระหรือเลาส์ของ airline ของสายการบินนะฮะ อยู่เพียบเหมือนกันฮะ นี่เองร้านใหม่ เขียนแต่ pay here ผมไม่แน่ใจ น่าจะติดตั้งไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวรอให้ติดตั้งเสร็จเรามาดูกันอีกครั้งฮะ พื้นที่ฝั่งตรงข้ามทุกคนใกล้ๆกับ gate C Cat แมวนะครับทุกคนแต่เราทะลุมองทะลุลงไปตรงกลาง จะเห็นมีการก่อสร้าง renovate อะไรกันอยู่นะฮะเวิร์กนี้คือ gate C Cat แมวนะ C Cat แมวอยู่ซ้ายมือของเรากำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอะไรกันต่อไปนะครับ เรากลับขึ้นมาข้างบนที่ชั้น สี่ นะครับ International Departure เวิร์กนี้คือกำลังจะสุดปลายทางของ gate D แล้วนะฮะ Concourse D นะฮะ อยู่ใกล้ๆกับ Pick Up Counter กับจุดคืน VAT refund สำหรับนักท่องเที่ยวอย่างที่บอกครับเวิร์กที่จะไปทางทิศตะวันออกมี gate เดียวคือ gate C Cat แมวนะฮะ ดังนั้นจำนวนผู้โดยสารก็อาจจะไม่ได้เยอะหรือหนาตาเท่ากับ gate E F G เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ยังมีผู้โดยสารเดินทางมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆฮะจะทำเป็นเล่น ร้านค้าร้านอาหารมีตั้งแต่ก่อนทางเข้า gate C เลยทุกคนแมคโดนัลล์มีบอนชอนมีนะครับ ร้านอาหารนะครับ ร้านค้าต่างๆนะครับเบื้องนี้น่าจะหลุดจาก duty free มาละ น่าจะหลุดจาก duty free มาอาจจะมี duty free อยู่บางร้านผสมผสมแทรกๆไปกับร้าน tax free นะครับ มาเลือกชมเลือกซื้อกันได้ฮะ จุดหมายปลายทางทางแยกก่อนที่จะไป gate C Cat แมวนะครับ ต้องเลี้ยวขวาด้านนู้นนะ ผมมาวนให้ดูก่อนนะ ว่าแถวนี้นี่คือเนื่องจาก gate ที่นี่นะครับ อาจจะมี gate เดียวสำหรับ International Departure นะฮะ ก็จะมีร้านค้าไม่เยอะหน่อย แต่จะมีร้านค้าอยู่หลาย ๆ ร้านนะครับ ที่เปิดให้บริการอยู่อย่างร้าน The Coffee Club อุ้ยไม่ได้มานานนะอุ้ยเปิดเยอะเลยครับ แล้วก็มีด้านซ้ายมือเป็นเกาะฮอปบาร์ว้าวเหมือนกันนะทำเป็นเล่น เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เดินทางเออไม่ไม่ค่อยได้เดินมาถ่ายในในเวิร์กนี้เท่าไหร่เลย ผมชอบที่สุดเลยร้านเนี้ยเกาะฮอปบาร์จริง ๆ มีหลายสาขาด้วยฮะไปครับ มุ่งตรงไปที่ gate C Cat แมวนะครับ gate นี้จะมีทั้งหมดอยู่ สิบ gate นะครับ ซี หนึ่ง จนถึง ซี สิบ นะครับ ร้านค้าก่อนเดินเข้าไปใน gate C นะครับ ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ร้านอุปกรณ์กีฬานะครับ ร้าน duty free นะครับ ขวามือนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพวกขนมของฝากซะมากกว่านะทุกคนอ้อมีร้านยาด้วยอยู่ขวามือนะ ของ Boots นะครับ อยู่ที่กลางๆของ gate C Cat แมวฮะ แต่พอเดินมาถึงโถงของ gate C ทุกคน ผมว่าร้านนี้ร้านใหม่นะ ร้านใหม่นะเกาเลียจีนนะครับเกาเลียจีนตัวนี้เปิดหลายสาขานะ domestic ก็มีนะฮะ มีอยู่ที่ gate C อีกที่หนึ่งนะฮะ นอกเหนือจากฮาลาวนะครับวิลล่าฮาลาวนะครับ กับ Upper Crust ครับ ซึ่ง สอง ร้านนี้เป็นสองร้านเดิมอยู่แล้วที่อยู่มา ตั้งแต่แรกนะครับอยู่ตั้งแต่แรกที่ gate C Cat แมวนะฮะ ตัวนี้เพิ่มเกาเลียจีนเข้าไปอีกหนึ่งนะฮะ อุ้ยไม่ใช่หนึ่งนะ มี Subway มาเปิดนะครับ อยู่ใกล้ๆกับบอร์ดนะครับ Flight Schedule เลยนะ Subway อีกหนึ่งจุดอูก็น่าจะตอบโจทย์ผู้โดยสารได้ดีเลยฮะอัปเดตเที่ยวบินกันหน่อยครับ ของ gate ซี หนึ่ง ถึง gate ซี สิบ ทุกคน มีฮ่องกงนะครับ boarding แล้วนะครับแอร์แคนาดาด้วยนะ โตเกียวฮาเนดะนะครับ มีไทเป เอ๊ะ Final Call เอากับ Final Call ครับ แล้วก็มีสิงคโปร์ตอนสี่โมงยี่สิบห้าโอ้ข้ามไปเลยนะทุกคน ตอนบ่ายมีแค่นี้เองฮะ ดังนั้น gate C ในช่วงนี้ก็จะมีไม่กี่ ไม่กี่ gate เองนะฮะที่เปิดอยู่ ในภาพรวมก็จะไปโซนเอเชียนะทุกคนเป็นการบินไทยซะส่วนใหญ่ครับ มีเมลเบิร์นออสเตรเลียด้วยนะครับละฮอนะครับปีนัง โอ้หลาย ๆ ที่เลยฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นเที่ยวบินที่เดินทางออกของการบินไทยครับ signature ของทุก gate ทุกคนจะมี kiosk ของ Duty Free นะครับ อยู่ขวามือแบบนี้นะ เอาไว้เผื่อผู้โดยสารอยากจะซื้อของฝากนะครับ ก่อนจะเดินทางออกก็ยังมีเหมือนเดิมครับ ยอมรับว่าไม่ได้มากันนานเหมือนกันนะสำหรับ gate C Cat Meow นะครับ ร้านนี้เป็น pattern เดียวกับบริเวณ gate ดี หนึ่ง เลยนะฮะร้านเพเคียเนี่ย <laughs> ผมไม่แน่ใจเขาชื่อร้านอะไรเอ่ย แต่มาติดตั้งใหม่กำลังติดตั้งเหมือนกันฮะกำลังติดตั้งเลยยังไม่เปิดใช้งานนะครับ แต่เพิ่มบริการนะครับ เป็นอาหารนะทุกคนเผื่อใครต้องการจะมาใช้บริการอยู่ที่ gate C ฮะ
โปรดทราบประกาศครั้ง M
เที่ยวบินที่เดินทางออกในตอนนี้นะครับ gate ซี หนึ่ง เอ นะครับ vietjetair dot com วี แซด หกห้าสี่ ไปไทเปนะเรียก Final Call เลยด้วย อยู่ข้างๆกับฮ่องกงจากการบินไทยนะครับ boarding บ่ายสองห้าสิบยังมีเวลานะทุกคนที่ gate ซี หนึ่ง ฮะดูเครื่องบินของ Star Alliance ของการบินไทยนะ โอ้ลำใหญ่มาก หุ้ยเขาเขียนเชียงใหม่ด้วยทุกคนตรงข้างๆเนี้ยผมไม่แน่ใจคืออะไรเอ่ย เชียงใหม่ตรงบริเวณพื้นที่หน้าต่างของนักบินอะโอ้เท่ดีนะ รอผู้โดยสารอยู่ที่ gate ซี หนึ่ง ครับ ผมเห็นไกลๆทุกคน gate ซี ห้า นะครับ ข้าม ซี สาม ไปเลยนะฮะฝั่งซ้ายจะเป็น gate เลขคี่นะฮะอยู่ด้านนี้นะฮะ gate ซี ห้า ข้างหน้ามีเที่ยวบินของการบินไทยเดินทางออก เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเที่ยวบินไหนฮะ ลง End of the Walkway ก่อนนะ โอ้ ขวามือเป็น Golden Pavilion นะครับ บุษบกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะเรียกว่าบุษบกทองมากกว่านะ สายการบินที่เดินทางออกที่ ซี ห้า นะทุกคนโตเกียวฮาเนดะครับ ที จี หกหกศูนย์ นะครับ Flight Schedule Time คือบ่ายสองห้าสิบเหมือนกันฮะเครื่องบินการบินไทยลำนี้ใหญ่ประมาณหนึ่งครับ ผมว่าลำตะกี้น่าจะใหญ่กว่านะฮะเที่ยวบินโตเกียวนะครับจากกรุงเทพนะครับกำลังลำเลียงขึ้นเลยฮะผมพูดตรงๆว่ามุมมองของการดูเครื่องบินนะครับจาก Main Terminal นะครับที่นี่คือ gate C Cat Meow นะครับ ซี ห้า นะครับรู้สึกว่าอาคาร แซด วัน นะกระจกเขาจะบานใหญ่กว่าเนาะแล้วเราสามารถเห็นมุมมองของเครื่องบินหรือว่าเส้นทาง taxiway ได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็สวยกว่านะครับแต่ก็คนละแบบกันนะครับจริงๆ <laughs> ทุกคน สัมภาระที่กำลังรอโหลดนะผมเดานะ รอโหลดขึ้นไปใต้ท้อง cabin นะครับ ก็ถือว่ามีประมาณหนึ่งเลยนะ น่าจะมีผู้โดยสารเดินทางกันเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ มีเสาบังด้วยนะฮะ ผมส่งได้เท่านี้จริงๆนะ ที่เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่นะครับ ข้างล่าง gate สี่ห้า บรรยากาศด้านล่างภายใน gate นะครับ นี่คือ gate ฝั่ง main terminal ทุกคน ซึ่ง main terminal ก็จะเป็น gate เฉพาะนะครับ จะมีผู้โดยสารที่จะเดินทาง boarding นะครับ รอขึ้นเครื่องก็คือรออยู่ในหลุมของแต่ละ gate แบบนี้เลย ซึ่งแตกต่างจาก gate open gate ของเอ่อ Satellite One นะครับ ที่จะเป็น open gate แล้วเดินทะลุถึงกันได้หมดนะครับ ถ้าท่านใดจะขึ้นจะลงนะครับ ก็คือต้องขึ้นจากหลุมใน gate นะครับ ออกมาข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ มีความแตกต่างกันชัดเจนครับ ด้านหลังด้านนู้นนะทุกคน gate เลขคี่นะครับ ซี เจ็ด กับ ซี เก้า ยังไม่เปิดใช้งานนะทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากดูนะ อย่างที่หลายท่านบอกกันในไลฟ์สดนะครับ ว่าอาจจะมีอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่ใน gate C แต่ไม่ gate ฝั่งเลขคู่นะครับ ไม่เปิดนะครับเดินผ่านบุษบกทองไปเลยนะฮะ อยู่ด้านนี้ครับทุกคน อู้โล่งๆจริงๆนะ โล่งๆจริงๆนะ อู้มีการก่อสร้างข้างในนะครับ ของ gate C นะครับทุกคน นี่คือเต็นท์เล็กๆ <laughs> ของพี่ๆพนักงานนะทุกคนกับพื้นที่ที่กำลังมีการเตรียมจะก่อก่อสร้างอะไรสักอย่างนะทุกคน ที่ฝั่ง gate C Cat แมวนะครับ ชัดเจนครับ มีรถที่เหมือนปรับพื้นที่อยู่นะครับ ในพื้นที่ของ gate C Cat แมวนะครับกำลังดำเนินการก่อสร้างอะไรสักอย่างนะ ปรับพื้นที่กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามชมนะครับว่าในอนาคตจะเป็นการก่อสร้างอะไรเอ่ย ผมเดินมาจนสุดปลายนะครับของ gate C Cat แมวนะครับ ข้างหน้าจะเห็นอาคาร Satellite One ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวลองซูมไปดูปึ๋งนะฮะ มีเครื่องบินมาจอดรอที่อาคาร Satellite One เพียบเลย แดงๆแบบนี้นะเดาได้เลยว่าเป็นเที่ยวบินของสายการบิน AirAsia X นะครับ มีเครื่องบินมาจอดรอแล้ว แล้วเวิร์กนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามีการก่อสร้างอะไรสักอย่างนะครับ ในเวิร์กของ gate C Cat แมวนะครับ โอ้โห ทั้งรถเทปูนทุกคน รถปรับพื้นที่นะครับ มีนะฮะ แบบยาวด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปครับ อยากเห็นจริงๆว่าเสร็จแล้วจะเป็นอะไรเอ่ย ผมเดินย้อนกลับมานะครับ จาก gate ท้ายสุดคือ gate ซี สิบ นะฮะ ฝั่งนี้เป็นเลขคู่นะครับ ซี สิบ ซี แปด ซี หก ซี สอง ไล่กันต่อไปนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ก็คือ วิ่งเงียบจริงๆ <laughs> เวิร์กนี้ เงียบจริงๆ น่าจะมีการปิดใช้งานจริงๆด้วยแหละ เพราะว่ามีการก่อสร้างเบื้องนี้นะครับ ดังนั้นเครื่องบินก็เข้ามาเทียบนะครับ taxibay เข้ามาเทียบตรง gate ไม่ได้นะ ก็ปิดใช้งานใน gate C ไปเลย ดังนั้นในช่วงนี้น่าจะเห็นบรรยากาศของ gate C อาจจะไม่ได้คึกคักเท่ากับ gate E F G นะครับ ฝั่งทิศตะวันตกด้านนู้นเลย แต่ทำเป็นเล่นทุกคน ถ้าเรามองลงไปข้างล่างนะผ่านกระจกนะ จะเป็นจังหวะที่ผู้โดยสาร International Arrival ที่มาเข้าที่ gate C นะผมเดาว่า gate ซี ห้า ทุกคนที่กำลังออกมาจากในในเครื่องบินนะครับเข้ามาในตัว gate เพื่อที่จะไปผ่าน process แล้วก็รับกระเป๋าที่สายพานนะฮะออกมากันเยอะเลย ไม่แน่ใจเที่ยวบินอะไรเอ่ยการบินไทยแหละ ผมว่าสายการบินเดียวกันนะฮะแต่เส้นทางจากไหนเท่านั้นเองฮะมากันเยอะเลยฮะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ประเทศไทยครับ อ่ะผมบอกผิดนะทุกคน gate ซี สาม <laughs> ขออภัยฮะ gate ซี สาม C Cat แมวตามด้วยหมายเลขสามนะทุกคนผู้โดยสารออกมากันอ่าน่าจะน่าจะหมดแล้วผมว่านะ และแม้ว่าฝั่ง gate เลขคู่จะไม่เปิดการใช้งานนะทุกคนแต่จะมีพื้นที่ให้ใช้บริการได้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดชาร์จไฟนะครับ จุดชาร์จมือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเปิดเหมือนเดิมและที่นั่งก็น่าจะโล่งนะครับเหมาะกับการมานั่งชิลแบบห่างๆแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ ย้อนกลับขึ้นมาด้านบนนะครับโถง gate C Hall นะครับก่อนที่จะลงไปที่ gate C นะฮะก็จะเจอร้านค้าจริงๆผมว่าร้านค้าเกิดขึ้นเยอะมากนะครับนอกจาก Upper Crust ซ้ายมือกับ Coffee Bakery Food ของ Villa Halal นะฮะ ที่อยู่พื้นที่ของ gate C Hall นะครับมีอีกสองร้านเกิดขึ้นนะครับคือ Gloria Jeans นะครับกับ Subway นะครับอย่างที่เราเห็นตอนต้นนะฮะถือว่าคอยบริการผู้โดยสารได้ดีเลยฮะ เอาจริงๆจากคลิปจะเห็นว่าแม้ว่าจะมีการเปิด gate ฝั่งเลขคี่นะครับของ gate C Cat แมวนะครับไม่เยอะมากนะครับแค่เพียงห้า gate นะครับแต่ก็ยังมีผู้โดยสารมาใช้บริการและเดินทางออกที่ gate C กันอยู่เรื่อยๆนะดังนั้นเราต้องติดตามกันต่อไปครับว่าหลังจากมีการปรับปรุงพื้นที่ที่ gate C แล้วจะมีสิ่งใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิบ้างนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ถือว่าเราได้เปลี่ยนมาอัปเดต gate ขาออกฝั่งทิศตะวันออกกันบ้างนะทุกคนเพราะเราไม่ได้มานานกันมากเลยหากชอบฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เหมือนเดิมเลยนะฮะกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีฮะ